สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะครับ ผมจะมาแนะนำ เทคนิค การ เพิ่มดอก น้อยหน่าสับปะรดนะครับ เห็นคลิปที่ ไต้หวันเขาทำกันนะครับ ก็เลยลองทดสอบดูปรากฏว่า ดอกออกมาจริงๆนะครับ การที่เราจะทำให้ น้อยหน่าสับปะรดมีดอกเพิ่มนะครับ พอดอกเพิ่ม ลูกผลก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ อันนี้พามาดูผลน้อยหน่าสับปะรดก่อนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ติดผลแล้ว1ผลนะครับ 2 3 4นะครับ 5 5นี่นะครับ 6นี่นะครับ 6 ผล ข้างบนอีกนะครับ นี่ 7 8นะครับ 9 ผลนะครับ ปลูกในกระถางนะครับ ต้นนี้เนี่ย 9 ผล 10 ผลนะครับ การที่เราจะทำให้ <coughs> น้อยหน่าสับปะรดมีดอกเพิ่มนะครับ เราก็ตัดนะครับ เห็นยอดตรงนี้ไหมครับ นี่นะครับ ยอดตรงนี้เราก็ตัดนะครับ ตัดยอดมัน ปึ๊บออกนะครับ ตัดยอดเสร็จก็ตัด ใบนะครับ 2 3 4นะครับ ตัดประมาณ นะครับ 2 คู่ใบนะครับ ก็คือ4ใบนะครับ พอตัดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ มันก็จะแตก ยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะครับ พร้อมกับดอกนะครับ มันก็จะมีดอกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือผมดูคลิปที่ไต้หวันมานะครับ เป็นคลิปภาษาจีนนะครับ เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ส่วนอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ติดลูกแล้ว ผมห่อไว้ ถ้าไม่ห่อนี่มันผีเสื้อกลางคืน หนอนผีเสื้อกลางคืนมันจะมาเจาะนะครับ อันนี้ก็ผลใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่ปลูกในกระถางเช่นกันนะครับ ต้นนี้จะเห็นชัดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ มันออกลูกแล้ว แล้วก็ ผมก็เด็ดยอดมันนะครับ นี่ เด็ดยอดมันนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มันออกดอกมาเพิ่ม ออกดอกมาเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่สวนลุงล้าน นำมาฝากทุกท่านนะครับ เพราะเห็นมาจาก ทางไต้หวันเขาทำกันนะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube สวนลุงล้านพุทราหิมะขาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ